มีข่าวที่ต้องบอกว่าอุทานอีกแล้ว
ครับอีกแล้ว
ถนนพระรามสอง อันนี้เป็นเครนปูนถล่ม อาคารปูนถล่ม แล้วก็เป็นเครนด้วยนะคะ
ครับ
เกิดช่วงเวลาประมาณสี่นาฬิกา อ่ะ สี่นาฬิกากว่าๆ
ใช่ประมาณตีสี่นะฮะครับ
ที่ผ่านมา ตีสี่เนี่ยแหละค่ะ คือเหตุคานปูนหรือที่เรียกว่า เรียกกันว่า segment และเครนเนี่ยนะคะ อันนี้ต้องบอกว่าเป็นชิ้นส่วนและอุปกรณ์ที่ใช้ในการก่อสร้างทางยกระดับ โครงการขยายทางหลวงพิเศษหมายเลข สามสิบสอง สายทางยกระดับบางขุนเทียนบ้านแพ้วนะคะ ช่วงเอกชัยบ้านแพ้วตอนหนึ่ง คือคานปูนกับเครนเนี่ยมันถล่ม ขณะที่เขากำลังมีการเชื่อมคานปูนเข้าด้วยกัน ปรากฏว่าจากเหตุการณ์นี้นะคะ ล่าสุดเนี่ยมีการอัปเดตตัวเลขผู้เสียชีวิตทันทีในที่เกิดเหตุ สอง ราย สูญหายอีก สอง คน ก่อนหน้านี้เป็นอย่างนี้ แต่ว่าล่าสุดจริงๆเลยเนี่ยนะคะ ตัวเลขล่าสุด เอ่อ มีผู้เสียชีวิต ตอนนี้เสียชีวิตแล้วเพิ่มเป็น หก รายนะคะ เป็นคนไทย สอง คน ส่วนที่เหลือเนี่ยเป็นแรงงานสัญชาติเมียนมา ตัวเลขผู้บาดเจ็บอยู่ในโรงพยาบาล เก้า รายนะคะ เดี๋ยวไปดูสำหรับผู้เสียชีวิตก่อน หก ราย ประกอบด้วยนายอภิวัฒน์พระพันทาง อายุ สามสิบ ปี สัญชาติไทย นี่เสียชีวิตในที่เกิดเหตุนะคะ ร่างอยู่ที่โรงพยาบาลสมุทรสาคร นายเอยา อายุ สามสิบเจ็ด ปี สัญชาติเมียนมาค่ะ เสียชีวิตที่โรงพยาบาลสมุทรสาคร นายชิดโกโกนะคะ สัญชาติเมียนมาเช่นกัน เสียชีวิตในที่เกิดเหตุ นายสุทัศน์บุญเรือง อายุ สามสิบเอ็ด ปี เป็นสัญชาติไทยนะคะ เสียชีวิตที่โรงพยาบาลมหาชัยหนึ่ง นายเพียวโกโก สัญชาติเมียนมา และนายอ่องเทียนเท สัญชาติเมียนมา คาดว่าเสียชีวิตในที่เกิดเหตุ ผู้บาดเจ็บตอนนี้อยู่ในโรงพยาบาล เก้า ราย ในส่วนการเยียวยาค่ะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาคร ก็บอกว่าเบื้องต้นในเหยื่อทั้งหมดจะได้รับเงินเยียวยาช่วยเหลือรายละ แปดแสนหกหมื่น บาท ส่วนผู้บาดเจ็บนะคะ ใช้เงินกองทุนดูแลจนกระทั่งหายเป็นปกติ แล้วก็ได้รับแจ้งจากทางบริษัทที่เป็นผู้รับจ้างว่าจะดูแลเยียวยาอย่างดีที่สุด ส่วนการบริหารจราจรเนี่ยนะคะ จสร้อยเขาก็ประชาสัมพันธ์ให้หลบเลี่ยงเส้นทาง คือขณะที่ยังไม่สามารถจะคืนพื้นผิวจราจรได้ ส่วนการรื้อเศษซากเนี่ยนะคะ จะใช้รถเครนขนาด สองร้อยยี่สิบ ตัน ขนาด สามร้อยหกสิบ ตัน และขนาด สี่ร้อย ตัน สาม คัน ช่วงบ่าย สามโมงที่ผ่านมาเนี่ยเริ่มเข้าปฏิบัติงานแล้วนะคะ คาดว่าคงใช้เวลาสักพักหนึ่ง เพราะว่าเป็นโครงสร้างที่ชำรุดไม่เหมือนกับการรื้อปกติที่ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยเป็นหลัก ทีนี้ไปดูสถิติอุบัติเหตุบนพระรามสองย้อนหลัง หก ปีนะคะ
ครับ
ปรากฏว่าเกิดเหตุทั้งสิ้น สองพันสองร้อยสี่สิบสอง ครั้ง เสียชีวิต หนึ่งร้อยสามสิบสอง ราย บาดเจ็บ หนึ่งพันสามร้อยห้า ราย อันนี้คือย้อนไปตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จนถึงมกราคมปีนี้นะคะ ส่วนต้นปีนี้มันมีเหตุอันหนึ่งก็คือ มีอุบัติเหตุสลิงรถเครนขาด จนทำให้กระเช้าร่วงตกลงมา เป็นเหตุให้คนงานเสียชีวิตนั่นเองอืม
อืม ครับก็ก่อนหน้านี้ก็ถ้าจำกันได้ก็มีเหตุการณ์ที่มีไอ้สะพานกลับรถเนี่ย
ค่ะ
ตัวกลับรถที่เป็นปูนหล่นลงมาพลิกหล่นลงมานะฮะก็เกิดจากการก่อสร้างนี่แหละมีการผิดพลาดในการและแก้ไขปัญหาแล้วก็ทำให้มีผู้เสียชีวิตไปนะครับก็
ใช่ อืม ค่ะ อา
ส่วนเรื่องที่มันจะมีเหล็กตกเนี่ยมันเป็นเรื่องปกตินะกลายเป็นเรื่องปกติของเส้นทางนี้ไปแล้วไม่ปกติ
แต่จริงๆมันไม่ปกติ มันไม่ควรเป็นเรื่องปกตินะ
สองพันกว่าเคสเนี่ยน่าจะมีนับไอ้พวกที่ของตกมาจากการก่อสร้างเนี่ยเยอะนะฮะ
เยอะมากนะเยอะมากนะ
ครับ
สองพัน กว่าเคสเนี่ย เดี๋ยวแจ้งนิดนึง
นี่แค่หกปีเองนะใช่ไหมตั้งแต่ปีหกศูนย์ใช่ไหมฮะ
ปี หกหนึ่ง
โอ้ไม่กี่ปีฮะ
จนถึงหกเจ็ด นะคะ
ครับ
แล้วก็มีตอนนี้มีชื่อบริษัทอุดมศักดิ์เชียงใหม่
ครับ
เป็นผู้รับเหมานะคะอืม
อืม ก็เดี๋ยวเขาตั้งทางรัฐบาลจะมีมาตรการในการจัดการเรื่องของผู้รับเหมาต่อไปแต่ว่าทางด้านของท่านผบตรเองนะครับวันนี้ครับท่านพลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรนะครับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยก็บอกว่าตอนนี้ได้มีการสั่งเจ้าหน้าที่ตำรวจครับประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะฮะเพื่อช่วยเหลือหน่วยงานกู้ภัยในการค้นหาผู้สูญหายต่อเนื่องครับแล้วก็รวมถึงการบริหารจัดการด้านการจราจรโดยการเปิดช่องทางพิเศษเพื่ออำนวยความสะดวกให้ประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ครับพร้อมกำชับฮะเจ้าหน้าที่ตำรวจทั้งตำรวจทางหลวงแล้วก็อาสาตำรวจทุกนายให้เร่งประชาสัมพันธ์การจราจรตั้งแต่ต้นทางครับในส่วนคดีนะฮะท่านบิ๊กต่ายบอกว่ากำชับไปที่ตำรวจภูธรภาคเจ็ดครับให้มีความเด็ดขาดจริงจังในการสอบสวนว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมีสาเหตุจากอะไรเป็นอุบัติเหตุหรือไม่หรือเกิดจากความประมาทเลินเล่อหรือเป็นเพราะการใช้วัสดุก่อสร้างที่ไม่ได้มาตรฐานครับซึ่งต้องมีการสอบสวนทั้งผู้รับเหมาผู้ปฏิบัติงานและก็ทางบริษัทผู้รับจ้างจากโครงการทั้งหมดว่าเข้าข่ายมีความผิดหรือไม่นะฮะแล้วก็ถ้ามีความผิดเนี่ยต้องดำเนินคดีโดยเด็ดขาดเพราะมีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตเป็นจำนวนมากครับซึ่งเบื้องต้นเองก็เข้าข่ายเรื่องการกระทำโดยความประมาทไปก่อนนะครับส่วนรายละเอียดว่าจะเข้าข้อหาใดบ้างต้องมีการตรวจสอบรายละเอียดต่างๆให้ชัดเจนก่อนแต่ว่าตอนนี้เองท่านผบตรมีการกำชับนะฮะให้ เจ้าเจ้าพนักงานสอบสวนตรวจสอบว่าให้ประเด็นผู้รับเหมาเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องมีประวัติเคยคุมงานที่เกิดอุบัติเหตุมาหรือไม่อุบัติเหตุเกิดขึ้นซ้ำกับผู้บริหารบริษัทรับเหมารายเดิมหรือไม่ก็
อืม
หากมีประวัติเกิดอุบัติเหตุเนี่ยหรือเป็นผู้รับเหมารายเดิมที่เคยเกิดอุบัติเหตุก็ต้องนำมาพิจารณาในสำนวนเรื่องของความหนักเบาของความผิดอีกด้วยนะฮะแล้วก็ทางตำรวจเองก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้สูญเสียจากเหตุการณ์นี้ทุกรายครับผม
ค่ะ อืม ค่ะ ทีนี้คุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจนะคะ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ได้เปิดเผยก่อนประชุมครม.สัญจรที่เชียงใหม่นะคะ ว่ามีการสั่งการให้อธิบดีกรมทางหลวง ซึ่งขณะนี้เนี่ยก็มาปฏิบัติงานคุณสุริยะที่เชียงใหม่เหมือนกัน ให้กลับไปดูในพื้นที่วันนี้ไปดูสาเหตุ แล้วเดี๋ยวเย็นนี้คุณสุริยะเองก็จะกลับ ไปตรวจพื้นที่แล้วก็จะกลับมาปฏิบัติภารกิจต่อที่จังหวัดเชียงใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะสิ่งสำคัญที่เน้นย้ำกับผู้รับเหมามาโดยตลอดคือการปฏิบัติงานภารกิจด้วยความปลอดภัยทีนี้ถ้ามีอุบัติเหตุกรมทางหลวงก็ต้องมีสมุดพกนะที่จะไปประเมินตัดคะแนนผู้รับเหมาแล้วก็ประสานกับกรมบัญชีกลางเพื่อทำการลดชั้นผู้รับเหมานั่นเองทีนี้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคุณสุริยะบอกว่าเป็นคนละบริษัทกับที่เคยเกิดอุบัติเหตุมาก่อนหน้านี้นะคะเมื่อเกิดเหตุก็ให้หยุดก่อสร้างทันทีส่วนจะหยุดกี่วันเดี๋ยวต้องตรวจสอบทีนี้ย้ำว่าการก่อสร้างถนนพระรามสองเนี่ยจริงๆเนี่ยนะคะอยากให้เสร็จในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แต่ว่าระยะเอ่อพอระยะหลังเนี่ยพอโดยเฉพาะหลังจากโควิดทำให้ผู้รับเหมาสามารถขอขยายสัญญาออกไปได้จนถึงสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งตามสัญญาถือเป็นสิทธิ์ของผู้รับเหมาที่ทำได้แต่ก็ขอความร่วมมือในเบื้องต้นให้ดำเนินการให้แล้วเสร็จในเดือนกันยายนปีหน้านะคะส่วนการขยายเวลาก่อสร้างผู้รับเหมาก็ให้ผู้รับเหมาเนี่ยอาจจะทำให้ประชาชนวิพากษ์วิจารณ์ทีนี้มันพอมีโควิดเนี่ยผู้รับเหมาเขาก็มีสิทธิ์ได้รับการขยายสัญญาจริงๆไม่ใช่แค่พระรามสองแต่ว่าทุกโครงการก็ขยายออกไปได้ด้วยนะคะเดี๋ยวไปฟังคุณสุริยะให้สัมภาษณ์บางช่วงบางตอนค่ะ
ท่านนายกก็เป็นห่วงมากนะครับได้สั่งการให้ผมเนี่ยให้บินกลับไปเลยเดี๋ยวทานข้าวเสร็จผมก็จะบินไปดูในพื้นที่ไปหาสาเหตุและสิ่งสำคัญที่สุดที่ทางกระทรวงคมนาคมได้ตั้งเป้าหมายไว้นะครับว่าที่ผ่านมาเนี่ยบริษัทผู้รับเหมาชั้นพิเศษถ้าไปทำเกิดอุบัติเหตุอะไรต่างๆทำให้มีเสียชีวิตเราจะมีมาตรการที่กระทรวงคมนาคมบอกเป็นสมุดพกไปลงไว้ว่าทำผิดตรงไหนบ้างมีความล่าช้าทำให้เสียชีวิตอันนี้เราได้มีประสานกับทางกรมบัญชีกลางกระทรวงการคลังว่าเราจะมีมาตรการออกมาอย่างกรณีเกิดอุบัติเหตุทำให้เสียชีวิตนะครับเราจะมีมาตรการที่จะไม่ให้ผู้รับเหมารายเนี่ยรับงาน สองถึงสาม ปีหรือ สี่ ปีซึ่งเรื่องนี้เป็นรายละเอียดที่ผมจะไปคุยกับทางกรมบัญชีกลางเพื่อให้เกิดเป็นรูปธรรมโดยเร่งด่วนเพราะถ้าเราไม่มีมาตรการอย่างนี้นะครับทางผู้รับเหมาเองเขาก็ไม่ได้สนใจที่จะตั้งใจต้องทำอย่างจริงจัง
นี่ขนาดว่ามีมาตรการนะแต่ว่าเหตุการณ์
อืม จริงมาตรการนี้ออกมาตั้งแต่สักพักแล้วนะครับ
อ่ามันก็ยังเกิดอีก
ยังเกิดอยู่นะครับ
ใช่ไหมคะแล้วก็โอ้โหกว่าจะเสร็จปีปีหน้ามิถุนาปีหน้าเอ้ยไม่ใช่
ครับ ซึ่งผมไม่เชื่อว่าเสร็จครับ
ไม่ใช่มิถุนาปีหน้าโดยเห็นว่าอาจจะเป็นปลายปีหน้า
ครับ
อืมเอาคุณก้องไม่เชื่อว่าเสร็จเหรอ
ผมว่ายังเหลือการ การก่อสร้างเหลือเยอะมากเลยนะครับ ยังเหลือเยอะมากจริง ๆ ครับ ผมดูแล้วมัน
<laughs> คุณคุณก้องทำยังไงเวลาต้องผ่านพระรามสอง
ก็อธิษฐานอย่างเดียวครับ
เคยอ้อมไหมแบบเออฉันยอมเสียเวลาดีกว่า
<chuckles> เคยอ้อม เวลาบางทีไปหัวหินเนี่ย ผมไปทางนครปฐมเลย
อ๋อยอมไปแบบ
ไปราชบุรีเลยครับ
ไกลหน่อยแต่สบายใจ
ไม่ใช่ <chuckles>
<laughs> โอเคค่ะ
จริง ๆ มันติดเหมือนกันไง พอ พอ คำ เขาเรียกว่าคำนวณเวลาแล้วมันก็เร็วช้ากันไม่ต่างกันมากอะนะครับ
อืม พอกัน อืม
ก็บางทีก็เลี่ยงไปทาง ลองเลี่ยงไปทางอื่นดู เพราะว่าผมก็รู้สึกว่าแถวพระราม สอง รถติดจริง ๆ
ติดแล้วเสี่ยงด้วยอืม
อืม อาอ้อมแต่ว่าขับ ขับไปเรื่อย ๆ รู้สึกสบายใจกว่า
สบายใจนะ ค่ะ
อา